ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องรถไถนาเดินตาม ผานหัวหมูพระเอกแต่งนะครับ มื้อนี้วันที่ 19 มิถุนายน 2567 ครับ มื้อนี้มีของพร้อมส่ง มีเป็นรุ่นพระเอกน้อยครับ มีอยู่แค่ 4 ตัวนะครับ ทางในนี่มีอยู่ 3 ตัวครับ รุ่นพระเอกน้อยนะครับ ส่วนรุ่นพระเอกใหญ่สูตร 2 กำลังเฮ็ดอยู่ครับ อันนี้เป็นใบบนที่ครับ อันอยู่ในกระสอบใน 40 ใบครับ อันนี้เป็นโครงผานหัวหมูนะครับ จะไม่เฮ็ดรุ่นพระเอกใหญ่นะครับ อันนี้รุ่นพระเอกน้อย ราคาเก่าครับ 2,300 นะครับ อยู่ต่างจังหวัดส่งได้ครับ ค่าส่ง 300 ถ้าส่งแบบเก็บเงินปลายทางเพิ่มอีก 150 นะครับ อันนี้พร้อมไถนะครับ ได้ทั้งชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็ขอแนะนำเพิ่มนะครับ เกลียวปรับนะครับ ตัวนี้มันจะค่อนข้างบางนะครับ ต้องขอบอกก่อนว่าผมบ่แม่นโรงงานผลิตนะครับ ผมก็ไปสั่งจากโรงงานเพิ่นมาเนาะนะครับ ผมสั่งมามันก็จะมาเป็นลังแนวนี้แหละครับ เดี๋ยวผมแกะให้เบิ่งเลย อันนี้คอหมู 10 ชิ้น คอหมูก็คือคอผานเนี่ยครับ แต่ผมจะแกะไอ้ตัวเกลียวปรับให้เบิ่งครับ นี่ครับ คือผมสั่งจากโรงงานเพิ่นมาเนาะ มันก็จะมาแนวนี้ครับ อันนี้เดิมๆโรงงานครับ มองนี้มันนะความบางมันประมาณนี้นะครับ มีลูกค้าบางคนว่ามันกระฉีกอยู่ครับ ผมก็เลยไปกลึงบูทแนวนี้มาครับ มาเปลี่ยนใส่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือเปลี่ยนแล้วครับ หนาแน่นอนครับ เชื่อมดีครับ เชื่อมเต็มนะครับ แนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนบูทตรงนี้ไปเลยครับ เพิ่มเงินอีก 150 นะครับ นี่ครับ ส่วนรุ่นพระเอกน้อยตัวนี้กับพระเอกน้อยนะอันนี้ปรับแต่งยังมาแล้วครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดตัวนี้แล้วเดี๋ยวผมจะมาเฮ็ดพระเอกใหญ่สูตร2นะครับ อันนี้โค้งหัวหมู ใบสามเหลี่ยมใส่เป็นใบผานพวนรถใหญ่ตาเงาครับ หนาหามิลครับ ตัวนี้นะครับผมมาตัดเอานะครับ แนะนำลูกค้าถ้าเกิดว่าท่านสนใจนะครับ บ่ต้องรอฮอดยามลงนานะ บ่ต้องรอฮอดยามเกี่ยวข้าวแล้วจังซื้อครับเพราะว่าช่วงนั้น บ่มีของครับเฮ็ดบ่ทันครับ ถ้าท่านพร้อมท่านก็ซื้อไปเตรียมไว้เลยก็ได้ครับ ส่วนตัวนี้เป็นรุ่น อันนี้ลูกค้านะเพิ่นเอามาแต่งติครับ เพิ่นเอาของเก่ามาให้แต่ง อันนี้เป็นใบเก่าเพิ่นเบิดนะ แต่งให้เพิ่นไหมครับ ไปทดลองไถให้เพิ่นอยู่ครับไถดีนะครับผมบ่ได้ถ่ายคลิปไว้ ผมไถทั้งข้างนี่แหละครับ นี่ครับห้อยดินกับกบดีครับ ไถรอบหนึ่งสองรอบกับผ่านแล้วครับ เบอร์โทรศัพท์ 0639145630 ครับผม ไม่เอา